ในโซเชียลมีเดียเขาเอาภาพที่หนูเคยไปถ่ายปกนิตยสาร
อ๋อค่ะ
image
ค่ะ
เอาช็อกโกแลตมาราดดีไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วบอกทำไมทำได้แล้วทำไมเรื่องนี้ทำไม่ได้
เออใช่ค่ะ
อ้าวเบนซ์เชิญ
<laughs> ก็คือว่าเบนจะบอกว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยนะคะเบนใส่ชุดชั้นในค่ะ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างคือ retouch เอา
อืม
ไม่มีใครได้มีโอกาสเห็นแน่ค่ะ <laughs> ไม่มีใครได้มีโอกาสเห็นหน้าอกเบนแน่ค่ะ อันนี้คือ retouch เอาแล้วเขาทำให้หมดเพราะว่าเวลาคุยหรือว่าเวลาถ่ายรูปกันเนี่ยนะคะ
อืม
เวลาถ่ายรูปแบบนี้เนี่ย จะเหลือแค่ตากล้องกับสไตลิสต์เท่านั้น คนอื่นที่เป็นช่างฟงช่างไฟที่ไม่เกี่ยวต้องออกหมด
อืม
ค่ะ
เขาเหมือนกับว่าเขาก็รู้ว่า
อืม
ต้องมิดชิดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ทุกอย่างที่คุยเนี่ยมันต้องคุยกันก่อนแล้วว่าจะต้องมีการถ่ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเคไหม
อืม
อืม
ถ้าเป็นตัดสินใจที่จะถ่ายเนี่ยเบนก็ต้องบอกเขาก่อนว่าพี่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้หนูขอใส่แล้วพี่ไป retouch เอานะ
safe ขนาดไหนยังไง
ใช่ค่ะ
อืม
คือเราก็ต้องเอาตัวเองรอดก่อน เราก็ไม่อยากให้ภาพสมมุตินะ คนเอาภาพเราไป retouch แล้วถ้าเกิดมันหลุดออกมา
ค่ะ
เราก็แย่เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อา
save ตัวเองก่อนในการถ่ายรูปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนบอกเลยว่าไม่มีใครได้มีโอกาสเห็นนมเบนแน่
อุ้ยพูด
<laughs> ไม่มีทางเลยค่ะ
อ้าวก็ retouch